หลวงพ่อรวย เกลียดที่คนอย่าโทษเขาก็แล้วกันยามสวรรค์ไม่อำนวยหลวงพ่อรวยช่วยให้รวยช่วยให้เหนียวกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเมตตามหานิยมหลวงพ่อรวยรุ่นรวยปลดหนี้ค้าขายกำไรดีมีแต่เฮงเฮงเฮง หลวงพ่อรวย แห่งวัดตะโพ ตำบลดอนยานางอำเภอภาชีพระนครศรีอยุธยา ศูนย์รวมศรัทธามหามงคล หลวงพ่อรวย
สงครามเขาแถวนี้เขาซ่อมทรงมันเป็นที่ของเขา
สงครามชอบเอารถมาวนแถวใต้ต้นมะขามสนามหลวงบ่อยๆ
เออนี่มันรับไอ้ตัวน้อยตัวนิดนี่แกไม่รู้
ต้นขนุนกระทรวงมหาดไทยคลองหลอด
เนาะ เออ เนี่ย
มาวนรับลูกค้า
ถูกต้องเนี่ยตอนนี้เยอะนะเมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวนี้มันเนี่ย ตั้งแต่โควิดนี่หายสักคนนะฮะ
มีอะไรที่ต้นมะขามครับคุณสงคราม
มีอะไรวะขนหน้าแข้งยาวๆอ่ะ
เนี่ยมีพระหรือมีพระเยอะแยะเลยเห็นไหม
เนี่ย
ตอนนี้พัง
ที่เขียนว่าศาลาว่าการกรุงเทพเลยเลี้ยวขวานี่นะที่เหยียดรถไปเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกว่าเขาจะลงมาอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่ไง
อืม
เลี้ยวขวานี่ก็เจอร้านแล้วกัน
เนาะ
ใช่
จอดหน้าร้านพระเลยละ
สำราญราชนะ
จริงมันต้องไปวนเจอเสาชิงช้าเลย
เดี๋ยวให้
มันอยู่ที่ว่าการนครกรุงเทพมหานครเนี่ย
เดี๋ยวให้
ซอยสำราญราช
ได้
เชื่อคน ขายอะไรเจ๊ว่าเป็นอะไร
มีวัดอะไรอย่างวัด สุดาอย่างเงี้ย แต่ของเขานี่วน
แต่สงครามมาเป็นนั่นแต่ผมมาไม่เป็นยังไงเอ้าทำไม
ก็นี่กับบ้านไปตังนี่เห็นบอก
หันลงตายแล้วถ้ามานี่นะหลงเลยแหละแล้วเราไปก็เอาเนาะ
เนี่ยร้านเราอยู่ตรงเนี้ย
ไปถึงที่หมายก่อน
ถึงสมัยก็เอาเนาะ
ที่หมายก่อนยังทันอยู่
ได้
เชื่อคน ขายอะไรเจ๊ว่าเป็นอะไร
ลงตายแล้วถ้ามานี่นะหลงเลยแหละแล้วเราไป
เนี่ยร้านเราอยู่ตรงเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็เจอร้านแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วเจอร้านเขาอยู่ตรงนี้เลยใช่ป่ะ
สงครามรู้ได้ไง
เออ รู้ได้ไงนี่ร้านเขาอยู่มุมนี่เนี่ย
สงครามรู้ได้ไงโอ้ตรงข้างหน้านี่เป็นเสาชิงช้าดิ
นี่ นี่ไงตรงนี้ร้านนี้เลย
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะฮะ เพื่อมา รับเอาพระพุทธรูปเป็น รูปหล่อของ หลวงพ่อพุทธชินราชนะฮะ เนื้อทองเหลืองพ่นทองหน้าตัก 40 นิ้ว พระพุทธรูปหล่อองค์นี้เป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะ ที่ทางเจ้าภาพ ของสำนักสงฆ์ใหม่ปิตานุสรณ์บ้านแม่กืดหลวง อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้มาสั่งจองไว้นะฮะ การมารับเอา พระพุทธรูป องค์นี้ไปก็เพื่อไปเป็น พระประธาน ของสำนักสงฆ์ใหม่แห่งนี้
หลวงพ่อรวยช่วยให้รวย
เพื่อให้พระภิกษุสามเณร ญาติโยม หรือว่า ศรัทธาที่มาจากบ้านอื่นเมืองไกลได้มาเคารพสักการะ เพื่อเป็น พุทธานุสติ รำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ นะครับ ส่วนบรรยากาศ ในการ รับพระแล้วไปถึงวัดนั้น จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอเชิญเพื่อนๆติดตามรับชมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวะตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุค เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติตังโภวิญโยเทติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญ ผู้ช่วย สกลพัฒน์อุปรีนะครับ จุดเทียนธูปบูชา พระรัตนตรัยนะครับขอเรียนเชิญท่าน ผู้ช่วยสกลพัฒน์อุปรี ศรัทธา ญาติโยมจะได้โชคครับหลวงพ่อ ชินราชนะครับอันนี้ประดิษฐานไว้สำนักสงฆ์ใหม่ปิตานุสรณ์ โดยคณะศรัทธา มีความปลื้มปิติยินดี ที่ได้หลวงพ่อมาประดิษฐานไว้ดูแล วัดวาอารามให้ก้านกุ่งรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิอะโตสาวกสังโฆอาโหนายโยปาโหนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ แบบมือได้
ครับเพื่อน ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
หลวงพ่อรวย